มาเบิ่งบั้งไฟแสนกันเฮา บั้งไฟแสนกันเด้อครับบั้งไฟแสน
บั้งไฟแสนครับผมบั้งไฟแสนครับ
โอ้ฟังเสียง
ของอาจารย์ผู้แอดครับผม
โอ้ฟังเสียงดังคือมวนใช่ปะ
ไปฟังไกลๆไปฟังไกลๆ
ครับครับโอ
ฟังเสียงดังครับผมฟังเสียงดัง
้
เสียงดังครับผม
บั้งไฟแสนเด้อพี่น้องฮะ มื้อนี้บุญบั้งไฟ บ้านนาอ่างวัดจันทคาตของเฮาเนาะ เพิ่นก็มีบั้งไฟแสนสองบั้งนะครับใกล้สิจูดกัน
ครับ
หมอลำก็หยุดถ่าเด้อนี่
จุดถวายปู่ถวายย่าครับผมประเพณีเป็นจังซี่ล่ะ
ถวายปู่ เป็นประเพณีอีสาน
ของภาคอีสานเฮาคันถ้าบ่มีจังซี่มันก็บ่
กันว่า แม่นแม่น
ดีใจครับผมก่อนสิลงไร่ลงนาก็บ่ดีใจครับผม
มันต้องมีบั้งไฟให้พญาแถนมา <laughs> โอ้โห
บ่ดีใจต้องให้มีจังซี่ ครับให้พระญาแถนครับผม เพราะว่ามันเป็นจังซี่ประเพณีบ้านเฮาตั้งแต่พ่อแต่แม่มา
ครับโอ้ เบิ่งหูใกล้ๆกันแม่น
ตั้งแต่สมัยผ้าแดงนางไอมาพุ่นล่ะครับผม เฮายังบ่เก่งเท่าเพิ่นสมัยแต่เพิ่นเนี่ยเอาไม้ดูครับผมเฮ็ดน่ะ
<laughs> แม่นแหละแต่ก่อนน่ะ
สองท่อก็มีครับขึ้นน่ะ บ่เสียมีพิสูจน์ได้
สมือนี่เอา
ในบ้านผมมีดูน ท่อบั้งไฟสองท่อไม่ดูครับผมเพิ่นเฮ็ด
ไกลแล้วครับไกลแล้ว
เฮาบ่มีปัญญาเฮ็ดซ้ำเพิ่นได้
แม่น
ครับผมเบิ่งช่วยกัน ผู้ใดสิมาห้ามบ่ได้ดอก
มีแสนทอหา
ครับประเพณีของภาคอีสานมันเป็นจังซี่
ใกล้แล้วครับ กำลังล้างหูใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้อง
ทำมาแต่พ่อแต่แม่เอาไว้
ฟังเสียงด้วยเนาะ
ฟังเสียงครับผม นี่ล่ะพ่อแม่เอาพาเฮ็ดจังซี่
โอ้ยดังมวนนี่เนาะ
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ย
<laughs>
ผู้ยอกก็ยอกได้ใจเว้ย เออเสียวเว้ย คนหัวลุก
นะครับตอนนี้เตรียมความพร้อมเด้อบั้งไฟเฮาใกล้สิแล้วแล้วครับ
ก็จะเอาขึ้นทานแล้วครับผม
จะขึ้นฐานจุดแล้วครับเตรียมพร้อม
ก็จะขึ้นทาน
จุดบางนี้ก็ยังบางนู่นอยู่
พิธีพิธันหัวบังไฟก็เป็นทั้งสิ้นแหละครับผม
ครับเดี๋ยวจะหา
แต่ว่าหัวสร้างก็เบิ่งแน่ครับกางเกงนะเอาไว้แน่ครับกางเกง
เก็บภาพบรรยากาศงามๆให้พี่ให้น้องเบิ่งให้
หัวสร้างก็คือหมอหัวบังไฟนะครับผม
FC เบิ่งเด้อพี่น้อง
ครับ
บุญประเพณีบ้านเฮาอีสาน
ประเพณีบ้านอีสานบ้านเฮาเป็นจังซี่
ต้องมีบุญประเพณีบั้งไฟเนาะ
ครับต้องมี ถ้าบ่มีคือเครียดหลายนะปู่ย่าก็ได้
เอ้ย แม่น
ฝนฟ้าก็บ่ให้ตกบ่ดีใจนะแม่นเฮ็ดนาเฮ็ดนาก็ได้
อืม
ถ้าบ่ได้เฮ็ดบุญบั้งไฟครับผม
<laughs> ยังมาคนบอกหันหน้ามาสู่ฐานจุดแล้วมันนะ <laughs> เกือบว่าทันจะดอก โอ้ยงามเด้นะครับ
บางนึงยังบ่ได้เตรียมครับผมยังไปพุ่นนะ
เนี่ยใกล้แล้ว
นึงบ่ได้เตรียม
จุดต่อๆกันแหละครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง FC ทั้งหลาย นะเก็บ
พอผู้ใหญ่เพิ่นบาไว้เพิ่นบาไว้ให้ฟ้าดีให้ฝนดีบ่ให้ฟ้าดีครับผมให้ฝนดีถูกต้องตามฤดูกาล
ภาพบรรยากาศให้ อืม อืม อืมครับ
เพื่อว่าเฮ็ดต่างๆให้มัน
แมน
เฮาสิปลูกฝังสิดำให้ดำนาสิก็ได้จุดบั้งไฟก่อนครับผม
แมน
ประเพณีเป็นจังซี่ ของภาคอีสานครับผม
คันว่ามีตัวนี้บ่แล้วผีนบ่
บ่แล้วผีครับผมผีก็บ่แล้วครับ
<laughs>
เดือน 12ก็ได้เฮ็ดคือเก่าคันบ่เฮ็ด
ครับผมครับผม แม่นแม่นแม่นครับ
จำเป็นต้องได้เฮ็ดจังซี่อย่าเครียดให้กันครับผมเจ้าหน้าที่ก็ได้
ครับ
อนุโลมให้กันมันเป็นประเพณีครับผม
ครับ ติดตามยาวๆไปเด้อพี่น้องเดี๋ยวก็ขึ้นฐานจุดอีกสักครู่
ประเพณี จังซี่ ว่ามันตั้งฝืนนั่นกฎขอ
รอสักครู่นะครับพี่น้อง
งกฎหมายดอกครับแต่ว่า มันก็ต้องเฮ็ดครับผมมันจำเป็นต้องเฮ็ด
แม่น
ครับจำเป็นต้องเฮ็ด จำเป็นต้องเฮ็ดจังซี่
ช่างกำลังล้างหูนะครับ เตรียมการที่จะจุด สักครู่ รอสักครู่นะพี่น้องเด้อ ติดตามยาวๆ ไป เดี๋ยวก็ได้เบิ่งบั้งไฟขึ้นฟ้าแล้ว
จะซื้อพร้อมเนาะครับ
โอ้ สวยงาม ใกล้แล้วครับ ใส่ตุ่มแล้ว ใส่ตุ่มแล้วนั่น
40 กว่าปี อยู่
ใกล้กันมันก็ยังติด
นี่ก็ความใกล้แล้ว
งานความม่วนเขาเจ้าเลย
เฮ้ย เอาขึ้นฐานมันแล้วจังไปบอกใครเด้อเว้ย
นั่นแหละก็บอกไว้อยู่ได้แหละ โอ้ เข้ามา
โอ้ ขึ้นเฮาเนี่ยมักเบิ่งตอนมันปลุกทีแรกน่ะ โอ้ย งามตางาม
นี่เห็นไหม ทาแป้งพี่น้อง ทาแป้งแล้ว
บ่มีกับรถ นี่แหละครับ กำลังลงนวมครับผม โอ้ย ลงนมให้ โอ้ย กินนมแล้วก็นอนพักผ่อน บั้งไฟก็เป็นจังซี่ครับผม ต้องลงนม นี่แหละครับ บั้งไฟบ่ง่ายครับผม เฮ็ดยาก แต่เป็นหยังคือเฮ็ด มันเป็นประเพณีครับผม ก็ต้องเฮ็ด เบิ่งเอา
แง่ไว้ท่องขึ้นนะ กัดเข้าไว้ใช่ไหม
ยกได้สร้างเลย
บัดนี้พร้อมแล้วครับ
สร้างพร้อมแล้วครับผม
พร้อมแล้วจะไปขึ้นฐานจุดแล้วนะบัดนี้
อัดห้วย
ติดตามมาเด้อ เดี๋ยวก็ขึ้นฐาน
ไปไปไป
ครับ
ขึ้นฐานแล้ว
สักครู่ สักครู่ก็จะขึ้นฐานจุดแล้ว เตรียมแล้วครับ เตรียมแล้วจะไปแล้วบัด จะขึ้นสู่ฐานจุดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พร้อมที่จะไปแล้ว ติดตามเด้อพี่น้อง สักครู่ก็จะขึ้นสู่ฐานจุดแล้ว โอเค
มาบ่ โอ้ เฮ้ย โอ้ ไป
สายฟ้าบ่
ไปแล้วบัดนี้เตรียมเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้ว ไปแล้ว
ครั้งหนึ่งในชีวิตนี้กัน
วางลงไปครับ
วางก็บอกวางแน่ก็ดันบ่ทัน
ลงไป ลงไป
เกือบหลุดจุบนะ
เอาเชือกผูกครับบัดนี้ เตรียม เตรียม ไปเตรียมไว้ได้ มัน โอ้ย งานเด้ ไปดิ้นเลย ไปดิ้นน่ะ
ไปไป
โอ้รางวัลหลายรางวัลหลายเอาหางอยู่ไว้ไว้หนีบหยังเอาหางไว้เนี่ยหยังเหรอ สู้ไว้
ทางนี้บ่
เอาสู้ไปสู้ไป
เอาออกมาได้ได้ได้
เอา
เอาไปน้ำเอาไปน้ำ
เดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน เอาไปเรื่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไป เบาๆเบาๆค่อยๆไปเบาๆเบาๆ เฝ้าแน่ละคนเฝ้าคนเกี่ยวคนแต่ละเรื่องคู่ ตัว โอ้งามพักวัน ลงเชียงคีรี
ครับ
ตักช่องกันหัวขวนี่เชียวเชียงคีรีวะ เชียงคีรีวะหมดเนาะสามคัน
แล้วครับกำลังเตรียมตัวเด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่งฟ้าฝนกับความสิมาเพราะฝน พี่น้องเอ้ยมัดห่างแป๊บหนึง เดี๋ยวก็ได้เบิ่งกัน
เขาฆ่าหางเสียงเขาอยู่
เอากำลังเตรียมแต่งตัวอยู่
ขบวนจะโมโม่หาก็จะลง
นี่คือฐานจุด วัดถ้ำตะคาดเด้อพี่น้อง
ใจเย็นโอ้ย
ตำบลข้าวสารอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เป็นบุญบั้งไฟเป็นบุญประเพณีกันเด้อพี่น้อง
สร้างแบกไฟจนจ้อยจนหนาแหลม
ติดตามกันไป
หนักแล้ว
อ้วนอ้วนพูด
อย่าลืมให้กำลังอกกำลังใจเด้อพี่น้องถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ผู้บวชที่ไหนกันนี่
มีน้องสาวได้ตามมึงไปหน่อยเดี๋ยวเอาไป
ข้อหานะครับ3 เมตรดี พี่น้องกำลังแต่งตัวอยู่ เอาใกล้เลยพี่น้องแต่งตัวใกล้จะเสร็จแล้วเด้อ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เบิ่งเด้อบัดพี่น้อง อีกสักครู่ เมื่อพี่น้องเห็นแต่เรามันเป็นป่าเนี่ยบ่เหมาะสมมาเลยถ้าเบิ่งควรมันขึ้นก็เอาเนาะพี่น้อง
มันในป่าครับผมบ่แม่นนั่น บ่แม่นฐานมาตรฐาน
อันนี้ฐานบูชา
ฐานบูชาจุดบูชาถวายปู่
ฟังแต่เสียงกับควันฟังแต่เสียงกับควันเก่าละ
ครับผม
พุ่นอยู่ในป่ามันพี่น้อง ที่จุดว่าเหมาะสมนะเห็นได้เขียวๆบึบๆอยู่ ฝนก็ตกฝนตกแล้วตุติ
คนก็อยากมาหลายๆ
โอ้ยรถก็อยู่ออกได้บ่เนาะบ้านเนี่ย
โอ้ยมันบ่คาดอก
เอาบัดพี่น้องใกล้แล้วเด้อใกล้แล้วเด้อใกล้แล้ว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 
บ่
อยู่ในป่าพี่น้องอยู่ในป่าอยู่ในป่าเอาจะรอเด้อพี่น้องความที่จอดตอนนี้แหละ
ใกล้แล้วพี่ครับพี่น้องครับ
เป็นบุญประเพณีอีสานบ้านเฮาเด้ออยู่ถวายฟ้าฝนก็มา
ถวาย
ตามฤดูกาลนี่เสียงผู้ดังเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมกันแล้ว ฟังบาน
เตรียมการครับผม มันล็อกหางดีเลย
ดีแล้วดีแล้วเตรียมเด้อพี่น้องบานใกล้แล้ว
หนึ่ง สอง สามไปไปโชคดีครับผม โชคดี
พี่น้องไปแล้ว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 โอ้ยสวยงามนี่ผมไปเวียนมันธรรมดาดิ มึงดูเจ้าคนน่ะ คนน่ะพี่น้องสั้นทีรีเลยบาทเดียว
นี่เลยครับผม
สวยงามที่สุดนี่เป็นบั้งไฟเสียงไฟบาพี่น้องโอ้ยไฟเสียนพูนน่ะ
ไฟถวายครับผม
เห็นบ่พูน
ถวายยา
เอา
ไปครับผมไปยังไปอยู่ครับผม ยังไปอยู่ยังไปอยู่ หัวยังดีครับ หัวยังดี เอาขี้ฟ้าแล้วเบิ่งซ้ายกันครับผม
โอ้ ดึง
หัวหางยังดีครับผม ไปเรื่อยๆ ครับผม ยังดีครับผม หางยังดี
เบาได้พร้อมเด้นะ
น้ำหนักดี ยังไม่ได้เบรกครับผม ยังไม่เบรก ไปเรื่อยๆ ครับผม ช่วยกันดูครับผม ช่วยกันดู